สวัสดีครับ ชาตรีนาโน ครัวนัวในครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำวุ้นเส้นผัดไข่ใส่ชะอมครับ สำหรับส่วนผสมนะครับต่างๆด้านล่างเลยนะครับ ผมก็จะใส่นะครับน้ำมันลงไป พอประมาณนะครับ จากนั้น ก็ ใส่กระเทียมลงไปครับ ผัดกระเทียมนะครับให้สุกหอมครับ เมื่อกระเทียมของเราได้ที่แล้วนะครับ เราก็เบาไฟลงครับ จากนั้นก็ ใส่ไข่ลงไปครับ เบาไฟให้สุดเลยนะครับ ใส่เส้นลงไปครับ แล้วก็ ใส่ชะอมลงไปครับ ปรุงรสด้วย ซอสปรุงรส ผงปรุงรส อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลครับ ซอสหอย โอเค จากนั้นก็คือ เปิดไฟกลางครับ ผัดนะครับ ทุกอย่างให้เข้ากันครับ โอเค ผัดไปเรื่อยๆครับ ผัดนะครับจนเส้นสุกแล้วก็แห้งครับ ไข่มันก็จะเคลือบกับเส้นแล้วก็ ชะอมนะครับ โอเค ผัดไปเรื่อยๆครับ เมื่อได้ที่แล้วนะครับ เราก็ปิดไฟได้เลยครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ